ณวันหนึ่ง มีหนุ่มที่ชื่อว่า อาร์ม เขาได้อาศัยอยู่ในบ้านกระท่อมเล็กๆของเขา นั่นก็คือบ้านหลังนี้ และมีบ้านข้างๆของเพื่อนเขาที่ชื่อว่า โอโรจิ พวกเขาเหมือนกัน แต่งอะไรก็เหมือนกัน คล้ายกับแฝด แต่ว่าไม่ใช่เท่าไหร่ พวกเขาเป็นแฝดคนละบ้าน แล้วหนังนี้ก็ชื่อว่าแฝดคนละบ้าน เฮ้ย ปิดไฟดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย นอนไม่หลับแล้วเนี่ย เฮ้ย เช้าแล้วว่ะตอนนี้ เฮ้ย ไม่มีไก่วันนี้แล้วเนี่ย ไก่ไปไหนหมดเนี่ยฮะ เปิดไฟแล้วกัน โอ้โห บรรยากาศดีมากเลย ดีก็บ้าแล้ว ปรับหน้าจอแป๊บนี่ได้แล้ว เฮ้ย เช้าเหรอเนี่ย เร็วชะมัดเลย ไปหาอะไรกินดีกว่า ต้องเปิดไฟหน้าบ้านก่อนนี่ เปิดไฟห้องน้ำด้วย เปิดด้วยนี่ ฉันจะเอาไปชุดนี้แล้วกันนะนี่ นี่ อาบน้ำก่อนละ โอ๊ย โอ๊ย วันนี้รู้สึกว่านะ จะต้องไปหาเพื่อนเราด้วยนะเนี่ย ที่ชื่อว่า โอโรจิ รีบๆอาบดีกว่า อ้าว โอโรจิตื่นแล้วลูก โอ้แม่ครับผมยังไม่อยากตื่นเลย รีบๆตื่นสิลูก แม่จะไปทำงานแล้ว โอโรจิ ครับครับ โอ๊ย ทำอะไรก็รีบๆทั้งนั้นเลย เฮ้ย รีบเกิน จะนอนอยู่นี่ แม่อย่าเรียกสิ เสียงใครทะเลาะโวยวายมาถึงเราเลยเนี่ย ช่างมันเถอะ ออกไปดูบรรยากาศแล้วกัน เฮ้ย โอ้โห นี่ก็บ้านฉันนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มาทางนี้แล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวเราจะเรียกโอโรจิเขาจากทางบ้านฝั่งนี้แล้วกันนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอโรจิอยู่ไหนเนี่ย โอโรจิ โอโรจิ โอโรจิอยู่ไหน ต้องกระโดดข้ามกำแพงไปแล้วแหละฮึบ ฮึบเอ้ยเข้ามาแล้วเนี่ย ฉันข้ามกำแพงมาแล้วเฮ้ย เดินทางนี้ก็ได้นี่ โอ้เรานี่มันโง่จังเลยช่างมันเถอะเราข้ามมาแล้ว โอ้บ้านเขาเงียบมากเลยว้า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 ย เมื่อกี้ ฉันเห็นแม่เขา ตกใจหมดเลย แม่เขาไปทำงานแล้วแม่ไปกันนะลูกแหวนแหวนแหวน โอ้ยแม่เขาไปแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยตกน้ำเสียงดังอีกโอ้ย ไปต้องเข้าจากฝั่งนี้สินะโอ้ย โอ้ยเขาหลับอยู่เนี่ย เราเกรงใจเขาเกิน ขออนุญาตใช้พลังพิเศษฉันละกันนะเนี่ย ผิดทางอีกด้วยโอ้ย มาแล้ว มาแล้วล่ะ โอ้ยไม่เคยมาเนี่ย ยังมืดอยู่เลยแม่เขาไปไม่บอกลูกอะไรแล้วด้วย เฮ้ยฉันไม่บอกไอ้นางโอโรจินะมันนอนตื่นสายทุกวันเลย มาเนี่ยฮะ โอ้นั่นไง โอโรจิตื่นตื่นตื่น ตื่นเดี๋ยวนี้นะโอโรจิตื่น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  โอ้ยใครมาปลุกเนี่ย โอ้ยเฮ้อ ตื่นได้แล้ว ตอนนี้ก็9 โมงแล้วเนี่ยฉันออกมารอนายเนี่ยเอองั้นเหรอ เอ้าเร็วจังเลยอ่ะ ไม่คิดว่าจะ9 โมงแล้วเหรอ ฉันยังนึกว่า8 โมงอยู่อีก8 โมงอะไร9 โมงแล้ว รีบๆเลย เออรู้แล้วรู้แล้ว โอ้โทษที มาให้เพื่อนร่วมห้องนะสิ เดี๋ยวฉันไปนั่งรอที่โซฟานะนาย เออไปนั่งรอที่โซฟาเลย ปิดเสียงดีกว่า
ยีบ้านใครว่าบ้านสิบแปด
โอ้ไม่ดีนะบ้านใครไฟไหม้อ่ะ เออ เสร็จยังนาย นายใส่ชุดอะไรของนายอ่ะ อะไรนะ ใส่ชุดนายอะไรของนายใส่ชุดสีนี้เลย เอ้าจำไม่ได้เหรอนายก็มีเหมือนกันเออก็ได้ฉันก็ใส่ตามนายละกัน ชุดนี้ก็หล่อดีนะเนี่ย งั้นไปกันเถอะ โอ้ยฉันอุตส่าห์ลักลอบมาทางหลังบ้านนายน่ะ นายไม่รู้อีกโอ้ไม่ได้เรื่องเลย เออว่าแต่จะไปกินข้าวที่ไหนดี โอ้ กินข้าวบ้านฉันสิ ฮะข้าวบ้านนายเหรอ ไม่เอาดีกว่านะบ้านนายเบื่ออาหารบ้านนายแล้วไปกินข้าวที่ร้านกันเถอะ เออกินข้าวที่ร้านก็กินข้าวที่ร้าน โอ๊ยอุตส่าห์จะให้กินข้าวที่บ้านเราแม่เราอุตส่าห์ทำให้
เออจะค่อยกับ
เดี๋ยวฉันจะกลับไปกินให้หมดเลยนะนาย นี่แน่ ฮ่าฮ่าฮ่า โหนายเนี่ย โอ้ยโดนฉันหมดแล้ว
ชนอีกแล้วด้วย
ว้ายช่วยด้วยค่ะมันชนฉัน โอ้ยนายทำอะไรของนาย โอ้ยฉันรีบไปหน่อยอ่ะ ท้องฉันมันพร้อมจะเอาอาหารแล้ว เจ๊ไม่มีเลยว่ะ โอ้ทีนี้แหละเสร็จพวกเราแล้ว แม้ว่าพวกเราจะไม่ใช่เด็กแว้น แต่ว่า ก็ยังมีความเป็นเด็กแว้นเนื่องจาก ไม่มีแค่ฮอทดอกอะเนี่ย หยิบได้ด้วยเนี่ย อะไร โอ้ น้ำเปิดออกมา แล้วไม่มีแก้ว ตู้เย็นเผื่อมันมีอะไรบ้าง โอ้ มีแค่นี้ โอ้ ไม่ได้เรื่องเลย แล้วก็กินหมูทอดแล้วกัน กินให้หนำใจ นี่ เฮ้ย ใส่เพลง อีเวท เดี๋ยวค่อยใส่เพลง อีเวท แล้วกัน โอ้ อร่อยดีนะเนี่ยนาย คนนั้นแหละนายนี่ ปรับมุมมองว่ามัน ประมาณนี้แหละ โอ้ย อร่อยมากเลยอ่ะ พอดีว่า
ใครพิมพ์อะไรชัดเจนเนาะ
โอ้ย อร่อยจังเลยเนี่ย ไม่ควรใส่แล้วกัน อร่อยจังเลยนายเนี่ย อาม
อย่างนั้น
อะไร คือว่านะ เราจะไปไหนดีต่อ ทิ้งจานให้เขาเก็บแล้วกันนะ ไปดีกว่า เอ้า อาม นายทำอะไรของนายอ่ะ นายทิ้งให้เขาเลยเหรอ ใช่ ฉันไม่สนใจหรอก พวกเราเป็นเด็กแว้นที่เกเรสุดๆ ใช่
เฮ้ยทำไมน้ำมันเริ่มจะหมดแล้วเนี่ย
อดีตนะพวกเราน่ะ เป็นเด็กแว้นใช่ไหมล่ะ อาม โห โอโรจินี่นะ มีเพื่อนเยอะใช่ไหมล่ะ ใช่ ฉันมีเพื่อนอีกคนนึงชื่อบอย
มันเหลือ20%
ตอนนี้บอยเขาไปต่างประเทศนะสิ
ไม่เหลือ10%แล้วเนี่ย
ทำไมต้องเป็นแบบนี้นะเนี่ย น้ำมันหมด
เปิดไฟเลี้ยวด้วย
โอ้ ไม่รู้สินะ นี่มันคือแผนการของเรา ใครที่เป็นเพื่อนเราแล้วก็จะต้องโดนแกล้งน้ำมันหมด ฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่แล้ว
ใครที่นะ โง่โง่แล้วมานั่งกับเรานะ มาเป็นเพื่อนกับเราจะต้องโดนแกล้งน้ำมันหมด ฮ่าฮ่า
แล้วก็ต้องไปอย่างช้าๆนี่แหละ
แล้วก็โดนให้เสียเวลาเลย ฮ่า นายพูดอะไรของนายอ่ะ อ๋อ เปล่าเปล่า
โอ้ย
ไม่มีอะไรครับ
เลี้ยวช้า
เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงเหมือนนายพูดอะไรของนายว่าแกล้งแกล้งอะไร
ฉันไม่ได้พูดนะจริง
ฉันไม่ได้พูด ฉันไม่ได้พูด โอ้ย แต่ว่าไปแต่บ้านในน้ำท่วมไหมเนี่ย โอ้ย
ไม่
น้ำท่วมหมดแหละ น้ำท่วมยะกังหมดแล้ว
รอรอรอ
น้ำท่วมบ้านคุณซีรีหมดแล้ว
น้องสัมภาษณ์คุณซีรีหน่อยแล้วอะไร
น้ำท่วมบ้านของคุณซีรีหมดแล้วเว้ย
ยี่
ใครคือซีรีล่ะ อ๋อพ่อฉันน่ะสิที่อยู่โรงเรียน
เพื่อนฉันมันสิ เพื่อนฉันนะสิ เป็นเพื่อนเมื่อก่อนนะสิ
ใช่ บ้านเขา
แล้วก็ถูกแกล้งน้ำมันหมดไปแล้ว
น้ำท่วมไปแล้วแก้วน้ำมันหมดไปแล้วด้วย ในอดีตชาติ ฮะ แต่โชคดีนะว่าพวกเราน้ำไม่ท่วม
พ่อฉันแกล้งสิเหลืองสามไปแล้ว
เห็นไหมน้ำท่วมอะไรนี่ น้ำท่วมก็เลยไม่ต้องไปโรงเรียน
เฮ้ย
ใช่ไหมทุกคนน้ำท่วมก็เลยไม่ต้องไปโรงเรียนเลยเห็นไหม
เฮ้ยฉันอีก
เพราะน้ำท่วมจึงทำให้มีคลิปเหล่านี้ขึ้นมา ฮ่าฮ่า โอ้สบายเลยพวกเราไม่ต้องไปโรงเรียน ฮ่าไปดีกว่าเรา แต่ว่าในพวกเขาเว่นก็ไม่เห็นน้ำท่วมเลยนี่
นรกด้วย
พวกเขาเว่นก็ไม่เห็นน้ำท่วมเลย
ว้ายหล่นเลย
ฉันอยากให้พวกเขาเว่นน้ำท่วมเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ เฮ้ย จะเข้าไปทำไมเนี่ย ลืม ทำไมไม่ได้ปิดเนี่ย โอ้ อ้าว ทำไมไม่ไปซื้อของล่ะ ทำไมล่ะ ก็ทุกคนน่ะที่เขาเป็น เราเดินท่า เอ้ย เรายืนท่าพร้อมกันเนี่ย ก็ทุกคนที่เขาน่ะ มากับฉันน่ะ เขาไปซื้อของทุกคนเลยนะ
ใช
เราก็ได้ฉันไปซื้อของก็แล้วกัน
่
เอ๊ะ ลืมควักเงินมา เงินอยู่ไหมเนี่ย โอ้ อยู่นั้น ไม่เห็นมีเนี่ย เอามาเอามาแล้ว นี่เงิน เงิน มีกี่บาทได้นับก่อน พอไหมเนี่ย พอไหมนะ โอเคแหละน่าจะพอแล้วแหละ ไปเถอะ โอ้ย โอ้ยพ่อหนุ่มคนนั้นมาซื้อแล้วนะเนี่ย ฮะเสียงใครอ่ะ ขอหนังหนึ่งอันนั่นเนี่ย โอ้เจ๊ อุ๊ย เจ๊สวยนะเนี่ย อะไรกันคะ
โอ้ฉันอายเลย
อะไรกันคะ คุณอย่ามาจีบฉันนะคะ ก็ได้ ไม่จีบก็ได้ครับ ว่าแต่จะซื้ออะไรล่ะคะ เมื่อก่อนนี่ เจ๊มีกี่คนนะคะ อ๋อ เมื่อก่อนก็จะเป็นเจ๊ ชื่ออะไรนะ เจ๊รูบี้ค่ะ เจ๊โฮชิโนะรูบี้ แล้วก็เจ๊โกโจ โกโจคนนั้นนะคะ เอ้า โกโจก็หนังนั้นก็มีโกโจไม่ใช่เหรอตอนนั้น อ๋อ ไม่ใช่โกโจหรอกค่ะ คนอื่น งั้นผมขอซื้อฮอทดอกนี่นะครับ ได้นะคะ แล้วก็โคลา
เอ๊ะฉันกำลังคิดอยู่
โคลาด้วยครับเจ ได้เลยค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า1 ขวด ได้เลยค่ะ
ไหนอ่ะ
เอ้ย กี่บาทนะครับเจ๊ผมมีเงินจ่ายเสมอ
อ๋อ ทั้งหมด50 บาทค่ะ
50 บาทนะครับนี่โกยให้เจ๊ดูด้วย อุ้ยไม่ต้องมาอวดรวยหรอกค่ะยังไงเจ๊ก็รวยอยู่แล้วค่ะ เออครับผมไปก่อนนะครับ โอ้ย แกะฝาขวดออกก่อน แกะ ในสุดก็ได้กินน้ำแล้วฮ่าชื่นใจ ฮะ
เฮ้ย
นี่นายล้างรถไม่เสร็จอีกแล้วเนี่ย ใช่รถมันชักช้าอืดอาดยืดยาด
ฉันว่าไปหนีดีกว่า
มันช้าจะตายแล้วนี่ เออไปก็ไป
นี่
ฉันรอมานานแล้วเนี่ย กว่าจะได้ มันก็นานหน่อยนะนายเออฉันกินโคลา
โอ้ยไฟแดงนะเนี่ย
ไฟแดงความจริงก็ฉันอยากตัดนะเนี่ย
ตัด
พฤติกรรมเด็กแว้นของฉันนี่มันมีอยู่นะเนี่ย ว่านายเราเลิกเป็นเด็กแว้นมานานแล้วเนี่ย ยังมีอยู่พฤติกรรมของฉันน่ะ เฮ้ยแม่ฉันน่ะไม่ชอบให้นายตื่นสายใช่ไหมล่ะ
ไปส่งบ้านนาย
ใช่แม่ฉันไม่ชอบให้ฉันตื่นสายแต่ฉันก็จะตื่นสายแหละโอเคถึงบ้านแล้วไป
เสร็จ
ก็ตี 5แล้วแหละเออบ๊ายบาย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 
บาย ถ้าจะไปบ่อยกันทำไมว่ามีบ้านอยู่ใกล้กัน
เอ้าบ๊ายบายทำไมเนี่ยเออแต่ก็ต้องบ๊ายบายอยู่แหละ เออฉันกลับมาบ้านแล้วเนี่ย ฉันหาชุด อยู่บ้านดีกว่า
เฮ้ยฉันต้องรีบไปกินข้าวที่แม่ฉันทำให้แล้ว
เอ้ากลับมาแล้วเหรอโอโรจี้ ใช่ครับแม่ เร็วจังเลยนะลูกวันนี้ เร็วจังเลยลูกเออ
ฉันใส่ชุดอื่นบ้าง
เฮ้ยแม่เราเนี่ยนะอยู่ต่างประเทศ เราก็อยู่บ้านคนเดียว
ใส่
ไม่เหมือนเขาที่มีแม่อยู่ อาบน้ำก่อนไหมเนี่ยเอ้ยยังไม่ต้องอาบหรอก้
วันนี
ทำอาหารดีกว่าเป็นเชฟเป็นเชฟ ได้เวลาเป็นเชฟแล้วล่ะ มาแล้วนี่พ่อครัวจะทำอาหารแล้วครับ ต้องใส่อาหาร ทำอาหารแป๊บนะนี่ นี่ทอดอาหารก่อน เอาอาหารมาออกมาซะดีๆนี่ นี่ทอดอยู่นี่อู้ทำ ทอดน้ำมากโอ้ มีตู้เย็นแล้วเนี่ยเอาใส่เข้าไปแล้วกัน เออไม่ได้เดี๋ยวนี้ นี่แล้วกันเข้าไปแล้ว โอเค เปิดมาออกมาต่อนี่เอามาแล้วอุ้ย ได้แล้วล่ะ อาหารเมนูใหม่ เนื้อสเต็กอร่อยอร่อย ไปกินที่ไหนดีนะเนี่ย อ๋อ ข้างนอก ข้างนอก ใส่เพลงเข้าไปดีกว่าให้มันดูหร่อยๆ นี่เอา มาแล้วเชฟจะกินเอง นี่น่ากินมาก กินเองคนเดียวไม่เบื่อ ไม่แพ้ไม่เบื่อ เอ๊ะ ไม่แบ่งใคร มีช้อนฉันมาด้วย ไม่เข้าไม่ตรง อร่อยมากเลย เชฟกินคนเดียวก็อร่อยนะเนี่ย เสียดายจริงๆเลยโอโรจิเขาไม่มา ฮะ ใครบอกว่าได้กลิ่นหอม แย่แล้วเขาได้กลิ่นหอม แย่แล้วล่ะ สากกินอยู่เนี่ย เฮ้ย ได้กลิ่นหอมจังเลยนะเนี่ย บ้านนั้นทำอะไรกินอยู่น่ะ อยากกินจริงๆ
ฉันจะรอ บ้าน
เดี๋ยวฉันไปแอบส่องบ้านเขาดีกว่า อามนายทำอะไรกินของนายน่ะ กลิ่นหอมมาถึงบ้านฉัน แม่ฉัน
หิวแล้ว
ทำแค่ ข้าวคลุกกะปิ แล้วก็ข้าวคลุก
ข้าวกะปิยี
แล้วทำให้ฉันกินแค่ ข้าวกับบูดูเอง ไม่อร่อยเลย
แล้วฉันกินข้าวหมดแล้วฉันดื่มกาแฟหมด
โอ้อร่อยจังเลยอีก อุ้ยหิวข้าวอีกไปหาอะไรกินดีกว่า หิวหิวหิว เอาอีกสักแก้ว เอ้ย เอาอีกสักถ้วยหนึ่ง
ฉันแอบไปหลังบ้าน
เอาอีกสักถ้วย อร่อยเกิน อร่อยจังเลยนะเนี่ย ฉันขอไก่แซ่บ ฉันอุตส่าห์ออกไปซื้อวิงแซ่บเนี่ย
ว้ายตกน้ำ
อุตส่าห์ไปซื้อวิงแซ่บมาทำเองเอ้ย อุตส่าห์ไปซื้อวิงแซ่บมาทำเอง
เฮ้ยเขาไม่เห็นเลยนะเกือบแล้วนะฉันเข้ามาหลังบ้านแล้ว
เอานี้แล้วกันนะเนี่ย โอ้ไก่วิงแซ่บวิงแซ่บ
อุ้ยเขากำลังกินอะไรเนี่ย
วิงแซ่บน่าอร่อย นี่
เฮ้ยเขาเริ่มผ่านมาแล้ว
โอ้อร่อยมากเลยวิงแซ่บ หืม ใครเล่นน้ำน่ะ ก็ไม่มีนี่ ไปดีกว่า กินต่อ โอ้ยวิงแซ่บอร่อยมาก โอ
ใคร้เนี่ยมาสร้างบ้านตามเราอีก อย่ามายุ่งดิ
โอ้โห อร่อยมากเลยเนี่ยเมนูนี้
ฉันคือแฝดกัน
อร่อยมาก โอ้โห
ทิ้งน้ำแป๊บ
โอ้ฉันเป็นคนใต้นะโชคร้าย
ทิ้งน้ำแป๊บทิ้ง เฮ้ย
ฉันเป็นคนใต้นะโชคร้ายฉันก็เลย ไม่พูดภาษากลางเท่าไหร่
ฉันต้องแอบ
โอ้ยอร่อยจังเลยนะเนี่ยเฮ้ย ฉันมาแล้วเนี่ยโอ้มันทำอะไรอยู่นะโอ้ยกินอาหารอย่างอร่อย
ว้าวฉันไม่ได้
ฉันเห็นนายแล้วนะนายไม่ต้องมาแกล้งหรอก ฉันเห็นตั้งนานแล้วล่ะ มากินข้าวกับฉันนะสิ
ไม่เอาอ่ะ
ฮะ ฉันอิ่มแล้วอ่ะ
ฉันอิ่มแล้ว
ฉันกินข้าว
ฉันไม่รู้จะเล่นอะไร
คลุกกะปิ ฉันกินข้าวคลุกกะปิมาแล้วกับข้าวคลุกบูดูมาแล้วอร่อยมาก
ฉันมาหาอะไรเล่นนะสิ
อร่อยมากเลยฉันก็เลยมาหาอะไรเล่นน่ะอุ้ยนายแต่งตัวแล้วของนาย อ๋อก็เป็นเชฟนะสิมากินด้วยกันไหมล่ะเออกินด้วยกินด้วยกินด้วยมา
ดีสปอก
น่ากินจะตายเนี่ยเอาช้อนไปด้วยนะนาย ช้อนแปรงฟันของฉันเอง
ดีสปอกดี
นี่ทำแบบนี้ไงสิ นี่ทำไมไก่เป็นแบบนั้นเนี่ย นี่หูอร่อยมากเลยอู้อร่อยอร่อย อร่อยมากเลยอู้อร่อยอร่อย กินให้หนำเลยนายอู้อร่อยอร่อยอร่อยจริง อัดมากี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้อร่อยมากเลยโอ้ โอ้อร่อยมากแล้วทำไมไม่กินอ่ะ โอ๊ยอาหารหายอุ้ย โอ้อร่อยมากเลยว่ะอร่อยมาก โอ้ อร่อยมากเลยอ่ะนายอร่อยมาก ทำไมมันเป็นทางนี้เนี่ย โอ้ไก่ฉันยังกินไม่หมดเลย โอ้ไก่อร่อยมาก
โอ้
ไก่อร่อยมากโอ้อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยจริงด้วยนะ
อร่อยเกิน อร่อยเกินต้าน
อร่อยมาก
โอ้ยอิ่มแล้วนาย ฉันเก็บแล้วนะ นายยังกินอยู่อีก
ฉันไปละ <coughs> ฉันมาหาอะไรเล่น
เอ้านายทิ้งจานแบบนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วฉันให้นายล้างสี่อัน
เฮ้ยโอโรจินี่ร้ายจริงๆเลยมาหลอกกินข้าวบ้านชาวบ้านเขาอีก
ค่ะ
ใช่ฉันมาหลอกกินข้าวบ้านคนอื่นฉันก็ไปเพราะว่า อาหารบ้านฉันไม่อร่อยแม่ฉันทำอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยบ้านใครเนี่ยสีชมพูแต้วเลยแบ๊วมาก
พ่อแม่ฉันทำอะไรก็ไม่รู้ไม่อร่อยเลยเฮ้ย อุ้ยตีหนึ่งแล้วเนี่ยนอนแล้ว อุ้ยลืมปิดอันนี้หู
ฉันจะเอาบ้านฉันสีแดง
ฉันหมุนวนแล้วใช่ไหมเออฉันกลัวผี
ฉันได้ยินเสียงใครอาบน้ำบ้านคนอื่นเนี่ย
เออฉันไม่อาบน้ำแล้วฉันขี้เกียจละนอนเลย
ฉันได้ยินสาวข้างบ้านอาบน้ำดังมากเลย
เฮ้ย รู้สึกว่าจะมีคนไปกวนตีนบ้านชาวคนอื่นไปทั่ว <laughs> ไอ้แมวร่างนี้สิ มีร่างที่สวยกว่านี้ไหมเนี่ยฉันเซฟอะไรของฉันลงไป ร่างนี้แหละช่างมันเถอะ
ใช่
ฉันเป็นสาวที่สวยมากเลยนี่ บ้านนายคนนั้นอย่างนั้นเหรอ ขานี้ดีกว่าสวยกว่า ตัวฉันต้องเล็กกว่านี้นะเนี่ย มาแล้วล่ะ อุ้ยใครน่ะ ว้าย สาวคนนั้นแต่งตัวแปลกจากเราเลยนะเนี่ย นั่นน่ะสาวคนนั้นแต่งตัวแปลก
อ๋อ
อุ้ยเขาจนน่ะ เฮ้ยไปดีกว่าเรา นี่ประตูนะค่ะเปิดประตูนะค่ะ
ฉันอาบน้ำ อุ้ยไม่ทันได้อาบน้ำ
หน้าคุ้นๆนะเนี่ยโอโรจิฉันมาตามจีบนายนี่แหละ
ใครน่ะ
เฮ้อใครน่ะ
แต่ฉันไม่ให้เข้าหรอก
ฉันไม่ให้เข้าหรอก
อย่า
ฉันไม่ให้เข้าหรอก
อย่าเพิ่ง เฮ้ย
อย่าเพิ่งคิดจะเข้านะ
มาหาใครอ่ะบ้านฉันไม่มี
อ๋อฉันมาหานายนะสิ
ฮะ
ฉันไม่ให้เข้าหรอก ฉันไม่ให้เข้าหรอกนะ อย่าคิดว่าฉันจะทำ
ฉันไม่ให้เข้าหรอก เบ ฉันไม่ให้เข้าหรอกเบ
ฮะ นานสักทีนะฉันจะ
ฉันไม่ให้เข้าหรอกเบ
ตามหานาย
ฉันไม่ให้เข้าหรอกเบ
โอ้ย ไปจีบเพื่อนฉันไป ไปจีบเพื่อนฉันหนูชื่ออาร์ม
ใช
ไม่จีบจะจีบนายจะจีบเลยเฮ้ยออกไปออกไปอย่างนี้นะ
่ ทำหน้าได้ด้วย
ก็ ออกไปดีๆเดี๋ยวจะให้ฉันแบนเฮ้ยก็ได้ก็ได้เฮ้ยหนังนี้ ไปแล้วก็ได้เว้ยไหนบ้านหลังนี้สิ เฮ้ยไม่ชอบบ้านนี้ ไปลูก
อาบน้ำ โอ้ย
โอ้ฉันออกมาแล้วเนี่ย
แต่นี่มันตี 5แล้วนะ
ตี 5แล้วฉันนอนไม่หลับพอดีเลย
ฉันใส่ชุดเดิม
ไปหาโอโรจิแล้วกัน
เฮ้ยเช้าแล้ว
ฉันได้ยินเสียงบ้านเขา
อ๋อ
ไงโอโรจิ เอ้าอะไรอีกอ่ะ เราจะมาการทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะสิกับบ้านน้องสวนก็หก
เฮ้ย
โอเคทุกคนนะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละเพราะว่าไม่อยากอัดเยอะเกินไป จบไปแล้วกับ
ใช่
หนังเรื่องฝาแฝดคนละบ้านแต่ไม่คล้ายคลึงแฝดเท่าไหร่นะเนี่ย แล้วก็เหมือนเดิมใครที่อยากจะได้ชื่อ096คนนี้ นี่น่ะ บางทีคนอาจจะไม่รู้ว่า096เขาชื่ออะไรเขาชื่อนี้เว้ยนี่ แล้วนี่ก็ชื่อของฉันเองสิ แล้วนี่ก็ชื่อของฉันเอง ชื่อนี้เลยล่ะ
ไม่ต้องมายุ่งเลย
เขาเป็นอะไรของเขาน่ะเขาเป็นบ้าแล้วไงฉันต้องไปส่องแล้วล่ะ นี่อะไรน่ะเขาบอกอะไรน่ะเฮ้ยคนอังกฤษไม่ต้องมายุ่ง
แต่เขา ทำไมในนี้เขาบอกว่า What?
โอเคทุกคนขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละทุกคน
อะไรน่ะ
จบไปแล้วกับหนังเรื่องที่สนุกที่สุด
อะไรน่ะ
เฮ้ยนายเดี๋ยวเราจะไปเป็นพนักงานเซเว่นไหมล่ะ
อะไรน่ะไม่รู้
อุ้ยคุณบัง
ใช่
คุณแย่งซีนฉันทำไมอ่ะคุณหญิง แย่งหมดแล้วค่ะ บ๊ายบายทุกคนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละไปเล่น e w ต่อฮ่าฮ่าฮ่า กับ096แล้วก็เจอกันใน e w ทุกคน
ใช่
บ๊ายบาย เฮ้ยหญิงมันมาสารแหน่อะไรของมันฮะ ใช่มันมาสารแหน่อะไรของมัน ต้องไปตบมันเลยละเอาค้อนไปนายเอาค้อน เฮ้ยเอาขวานไปตบมันเถอะ ไปกันเพื่อนไปตบมันไป นางหญิงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนี่
ใช่